สวัสดีนะคะ อายุจะหกสิบแล้วค่ะ แต่ก็ยังอยากจะแข็งแรง อยากจะมีชีวิตที่อายุต่ออายุยืนยาวไปอีกนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องออกกำลังกายวันนี้มากับเชือก นี่เลย เชือกแบบลูกปัดค่ะทุกคน โดดไม่ติดไม่พันตัวนะคะ เพราะว่าของเขาเป็นลูกปัดอย่างดี มีความถ่วงเวลาเราเหวี่ยงอย่างนี้ เขาก็จะได้สมดุลนะคะ ทุกคนสามารถปรับระดับได้นะคะ นี่เลย ปรับระดับได้เราก็หมุนออกมาแล้วก็ดึงสายขึ้นไป แล้วก็ผูกให้เป็นปม ก็ปรับระดับได้ตามของเราหน้าอกแค่หน้าอกนะคะ นี่เลย ก็วัดเชือกมาถึงระดับหน้าอกก็จะพอดีค่ะ ทุกคนนี่เลย เชือกกระโดดแบบลูกปัด วันนี้เราก็จะมากระโดดในแบบของสไตล์สูงวัยนะคะ เพราะว่าอายุจะหกสิบแล้วเราออกกำลังกายแบบพอเหมาะกับตัวเองซอฟต์ๆนะคะ ทุกคนนี่เลยกับเชือกกระโดดแบบลูกปัด ลูกปัดหลากสีนะคะ ก็จะมีสีสันสวยงามค่ะ เป็นแบบลูกปัดนะ โดดห้าสิบครั้ง สี่เซตพอ อ้าวห้าสิบครั้ง สี่เซตจ้าทุกคน เขาก็จะมีหลากสีนะคะ แบบลูกปัดสีชมพู สีเขียวเหลือง สีชมพู แล้วก็ให้เลือกนะคะ กดได้เลยที่ตะกร้านะคะ นี่เลย อยากจะแข็งแรงต้องขยันออกกำลังกายนะเราจะโดดแค่ท่าเบสิกค่ะทุกคน ท่าแปลกๆเรายังโดดไม่เป็น เพราะว่าเราเพิ่งจะฝึกโดด ก็โดดแบบไปเรื่อยๆ ห้าเซตค่ะ ได้หนึ่งเซตแล้ว เซตที่สองจ้า ก็พยายามออกกำลังกายในแบบต่างๆ หรือว่าถ้าใครไม่ไหวนะคะ ก็แค่ขยับร่างกาย เออ อย่างนี้ อย่างนี้ ไปเรื่อยๆค่ะ เต้นแอโรบิกก็ได้นะ แล้วก็ทานโปรตีนให้สมดุลกับร่างกาย ทานน้ำเปล่าเยอะๆ สองขวดใหญ่ๆสามลิตรยิ่งดีค่ะทุกคนน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะ งดหรือว่าลด น้ำอัดลมน้ำชงน้ำชาต่างๆกาแฟลดได้ลดค่ะ ก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็หวานมันทอด ก็ให้ลดลงนะคะถ้าใครอดไม่ได้ก็ให้ลดลงก็จะดีต่อสุขภาพซึ่งตัวเองก็ไม่ค่อยกินนะคะนานๆจะกินทีแต่ว่าช่วงนี้ มากินทุเรียน กับเงาะ มันก็เลยสะสมหวานลงพุงเค็มลงขาท่องไว้ อ้าวเซตที่สองค่ะ โหได้สี่สิบ ติดซะแล้ว เซตที่สอง เพราะว่าเรา โดด challenge มาได้สองวันมันก็เลยแบบ กำลังจะอยู่ตัวนะทุกคนไม่เหนื่อยขาไม่ล้า วันแรกที่โดดโอ้โหล้าขามาก แต่ตอนนี้เริ่มชินแล้ว ขาเริ่มแข็ง เนี่ยพอนอนไปนะ เป็นตะคริว เพราะว่าเราใช้กำลังขาเยอะไง อ่ะเซตที่สามไม่พูดพร่ำทำเพลง สามเซตแล้วเหลืออีกสองเซตจ้า เชื่อไหมทุกคน เพื่อนรุ่นเดียวกันของเราอ่ะเดินอย่างนี้แล้ว แล้วก็ผมเนี่ยกระเซาะกระเซิงหมดแล้ว ยังขาโกงอยู่ เดินขาโกงแล้วเวลาไปรำนะ ไม่ได้เหมือนเรานะ เราออกกำลังกายประจำนะเขาก็บอกว่าออกกำลังกายยังไง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ว่าเรา ไม่เห็นลดเลยไม่ได้ออกกำลังกายให้ลดนะ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ จะได้มีสุขภาพแข็งแรง เรายังวิ่งได้นะ เพื่อนอะวิ่งไม่ได้แล้ว เพราะว่าอายุหกสิบแล้วไง อีกแค่ หกเดือนหกสิบ หกเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบเดือนนี่แหละอ้าว เซตที่สี่ พอเราฝึกทุกวันนะคะ ทุกคน เราก็จะรู้ว่าเราต้องเหวี่ยงแบบไหน ถึงจะไม่ติดตัวถึงจะไม่พันตัว แต่ละสำหรับเชือกตัวนี้นะ เหวี่ยงยังไงก็ไม่พัน เพราะว่า เขามีความสมดุลของเชือก บางทีเชือกแต่ละเส้นก็ไม่เหมือนกันนะทุกคน เชือกบางตัวสั่งมาโดดติดโดดติดโดดติด นึกว่าตัวเองโดดไม่เป็นที่ไหนได้เป็นที่เชือก แต่ตัวนี้ไม่ติดแน่นอน ครบห้าเซต ออกกำลังกายของเราจะไม่ปักตะกร้าค่ะทุกคน แล้วก็จะสร้างตัวตน ด้วยการออกกำลังกาย ถ้าสนใจยังไงก็ กดได้ที่ตะกร้าหน้าช่องนะคะ ในโชว์เคสค่ะทุกคนเชือกลูกปัดหลากสี เราจะได้มาคาร์ดิโอกัน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมาออกกำลังกายในแบบไหน ก็คอยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ